กิจกรรมที่ 8 สืบเสาะอิสระ จุดประสงค์ นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองได้ นักเรียนสามารถอธิบายการดูดน้ำของใบผักกาด นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่ม ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ
มาทำให้ดินมีน้ำ ประกอบกับมีอากาศที่พอเหมาะ และผึ้งน้อยจึงคิดว่า โอ้ ได้เวลาที่ต้นอ่อนของฉันต้องใช้อาหารที่สะสมไว้ในใบเลี้ยง เพื่องอกและเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าแล้วสิ ต่อมาไม่นาน
ทำไมมันถึงเจริญเติบโตได้ดีล่ะ มีน้ำ มีน้ำ อาหาร มันได้อะไรอีกทำไมมันถึงเจริญเติบโต
อากาศ
อากาศมีอะไรอีก ปุ๋ยมีปุ๋ย
ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน
เริ่มการทำการทดลองจริงๆ เดี๋ยวเราจะให้แต่ละกลุ่มออกแบบการทดลองกันก่อน โดยจะให้ใบงานหนึ่งกลุ่มหนึ่งแผ่นช่วยกันออกแบบการทดลอง วาดแก้วสี่ใบแก้วทั้งหมดต้องมีกี่ใบ
ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยาย และขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูล
ทดลองเรื่องใบผักกาดดูดน้ำเราจะมาดูว่าผักกาดเนี่ยสามารถดูดน้ำได้จริงไหมอุปกรณ์ในการทดลองมีอะไรบ้าง นี่คือ และนางเอกของมันก็คือผักกาดขาว เดียว เทลงไปเลย ลงไปเลย ให้มันโดนน้ำอีกอีกตอนนี้เป็นสีอะไรค่ะ
ของผมดูเตอร์ของพวกนี้ ยี่ปหนึ่งเอ้ยที่
รอก่อน
เขียวใบเป็นยังไงครับ
สีเขียวเป็นสีเขียว
ใบก็เริ่มเป็นสีเขียวแล้วแก้วที่เป็นสีเหลืองล่ะใบเป็นยังไงครับ
ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปรายผล
ก่อนการทดลองใบผักกาดเป็นสีเขียวอ่อนทั้งสี่แก้ว ผ่านไป 30 นาที แก้วที่หนึ่งเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ แก้วที่สองสีแดง ผ่านไป 30 นาที ผักกาดกลายเป็นสีแดงครับ แก้วที่สามสีเขียวเข้ม ผ่านไป 30 นาที ผักกาดได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม แก้วที่สี่สีชมพู ผ่านไป 30 นาที ผักกาดได้เปลี่ยนเป็นสีชมพูครับ
จากการทดลองสรุปได้ว่า ผักกาดเปลี่ยนสีนั้นแสดงให้เห็นว่ามีการลำเลียงน้ำจากในแก้วขึ้นไปตามกลีบของผักกาดขาว และระดับน้ำที่ลดลงนั้นก็เกิดจากการดูดน้ำของผักกาด สรุปได้ว่าในพืชมีระบบลำเลียงน้ำและอาหารไปสู่ส่วนต่างๆ